โอ้ยคอเต้น โอ้ได้ปนอยู่พี่น้องได้ปนอยู่ โอ้บ่น้อยเด้อ แกงใส่เส้นสวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะหาอยู่หากินมื้อนี้ลงพงค่ะยกสะดุ้ง อยู่อั่น ทงหน้าธรรมชาติเลยค่ะก็จะได้กินบ่ได้กินนะพี่น้อง ปลาซิวหลายหลายต่อไฟสะดุ้งสามเส้นมากค่อยเป็นคนมันหนา โอ้ยปลาเค็งอีกแล้วพี่น้องหมานหมานค่ะ ปลาเค็งมีแต่โตยังไงพี่น้องค่ะหมานหมานค่ะพี่น้อง หาเค็งหกเค็งอะไรพี่น้อง ไปปนละค่ะ ปลาข้อหรือปลาดุก ค่อยๆหาจะได้ปน ได้ปนดีๆตัวนี้ เฮ้ยคือหมานท่า โซ โอ้ได้ปนอยู่พี่น้องได้ปนอยู่ โอ้บ่น้อยเด้อ แกงใส่เส้น ในบ้านนี่ค่ะหมู่บ้านเจ้าของ ลงมาตึกอัน พากันลงมาตึกนี่ย่างลงมานี่มาตึกหลังบ้านเจ้าของนี่
พูดดิ ได้ยืนดิไปเกี้ยงก็ได้
ปลาคอเต้นตัวบักใหญ่ หามเอ้ย
ผู้ใดเล่น
เอาทันอุ้ยนั่นนั่นนั่นได้อีกแล้ว ปลาสลิดจ้าปลาสลิด สลิดจ้าพี่น้อง สลิดจ้าสลิดจ้า
แบบ มีแต่โซ่
พาตะลินก็ว่าเนี่ย
ต่อภาพกัน กินนั่นนี่นะ
เอาวานใส่ให้แน่เอาวานไรให้แน่
บ่บ่บ่ บ้านอะไรหยังไงบ่บ้านบ่
นี่นี่ นั่น ตะเพียนจ้าตะเพียนจ้าปลาเข่งจ้าสองจ้า ตะเพียนยั่วจ้า มันมัน จ้าพี่น้อง ปลาธรรมชาตินะจ้า ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง จับพี่น้อง เอาไปปนแรงไปทอดพี่น้องจ๋า หมานหมานจ้า ปลาคอใหญ่คือบ่ดิ้นหัว บาท
ตัวได้ปะ
ปลายัง
ถึงว่า
มาใส่สะดุ้ง
พ่อไปหมด
โซ่ให้เบิ่งแน่ แหหมานพี่น้องแหได้ปลาคอสั่นมาเบิ่งเฮา ได้ปนยี่ดีตัวนี้ เฮ้ยขึ้นมาโอ้ได้ปนอยู่พี่น้องได้ปนอยู่ โอ้บ่น้อยเด้อ โอ้ยปลาคอเต้นออกจาก
อืม พูดดิ ได้ยืนดิไปเคียงก็ได้
ปลาคอเต้นตัวบักใหญ่ อ่าเอ้ย
ยกสะดุ้งยกประคอขึ้นยกไก่ ไปเคียงกวางเลยบ่
แต่บ่ทันอุ้ยนั่นนั่นนั่นได้อีกแล้ว ปลาสลิดจ้าปลาสลิด สลิดจ้าพี่น้อง สลิดจ้าสลิดจ้า นี่นี่ นั่น ตะเพียนจ้าตะเพียนจ้าปลาเข็งจ้าสองจ้า ตะเพียนยั่วจ้า มันมันจ้าพี่น้อง ปลาธรรมชาตินะจ้า ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง ตุบตับพี่น้อง เราไปปนแรงไปทอดพี่น้องจ้า
ฝากเพื่อนเพื่อนกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
มันหมานจ้า ลุยหลังบ้านพี่น้องเอ้ย
กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ต้องกิน ต้องกินโลด
ก็ได้พออยู่พอกินอยู่ค่ะนี่ได้ปลาเข็งปลาคอปลา โอเคค่ะพี่น้องไว้พอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีจ้า บื้ออยู่ยังก่อ
สวัสดีครับ
ไปพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีค่ะ